เจ้าสบายดีพี่น้องพบกับสองน้องไอซ์สาวลาวคือเก่านะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อน้องไอซ์ก็ สิพาพี่น้องมาออกแรงงานร่วมที่เอ่อบ้านนาดานเนาะ นี่เบิ่งนำกันพี่น้อง ออกแรงงานร่วมเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อออกแรงงานร่วมอยู่ เส้นทางที่สามเนาะพี่น้อง อ๋อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เออพี่น้องเนาะ ออกแรงงานร่วมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นอาณา ของการในบ้าน บ้านนาดานพี่น้อง แขวงจำปาสักเมืองสะสมบูรณ์พี่น้อง บ้านนาดานพี่น้อง เออ ว่ามื้อนี้ก็พ่อน้องไอ้ก็ได้มาออกแรงงานร่วมเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันนะพี่น้องนี่ออกแรงงานร่วม ก็ เบิดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มาออกแรงงานร่วม นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นพ่อบ้านมานาดานพี่น้อง อันนี้ก็ประชาชนบ้านนาดานเนาะพี่น้องเนาะ อ่าออกแรงงานร่วมพี่น้อง จะได้พี่น้อง โอ้ย เมื่อย เมื่อยอยู่หรอ โอ้เมื่อยเมื่อยเพิ่นว่า
กินน้ำเย็นเด้
แน่น้ำเย็นกับบ่มีพี่น้อง โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี ฝากน้ำเย็นมาให้พี่น้องนี่เด้อนี่พี่น้องบ้านนาดานนี่ อ่าคนมาออกแรงงานนี่ ข้างหน้านี่ก็แม่นอันนั้นเนาะป้อมเนาะ ป้อมตำรวจเนาะพี่น้อง ป้อมด่านซีซี นี่พี่น้อง ป้อม ของ ตำรวจแขวงเนาะพี่น้อง ป้อมด่านลักซีซี มาด่านเมืองสระสมบูรณ์แขวงจำปาสักพี่น้องโอ้ยกะสิควนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย คนไหนคนไหนพี่น้อง คนสิบ่หลายปานใดพี่น้อง กำลังทยอยมาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ นี่ก็แม่นนาของการได้บ้านเนาะพี่น้อง คนก็กำลังทยอยมาออกแรงงานร่วมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เออ ไปพี่น้องไปต่อ ไปต่อบ่พี่น้องไปต่อบ่รู้ว่าจะไหน ไป โอ้ควันหลายพี่น้อง ไปไปพี่น้องไป ไปพี่น้องเฮาผู้ใดไปไปฮอดจนได้กินน้ำเย็นผู้ใด เออ อ่า พักผ่อนเนาะพี่น้องพักผ่อนกินน้ำพี่น้อง กินน้ำเย็นพี่น้อง โยมโยมติดศีลเด้อโยมติดศีลเด้อ ติดศีลเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พ่อบ้านกับพ่อกามานี่พี่น้อง มานั่งเบิ่งหรอกพ่อบ้านท่าน เออ พักผ่อนพี่น้องเพิ่นว่าพักผ่อนจะข้าวเพิ่นสิไปต่อจักหน่อยเพิ่นว่า เออนี่ออกแรงงานร่วมพี่น้อง นี่ เปลี่ยนกันพี่น้องพักผ่อน อืมก็สิคนจังหน่อยพี่น้องเอ้ย จังหน่อยไปต่ออีกพี่น้องมองนี้มาท่านแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ห่มเย็นดีแล้วอยู่นี่พี่น้อง งานร่วมเนาะพี่น้องเนาะ มานาน เมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักพี่น้อง งานแคมทางนี้ที่สามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พ่อบ้านใหญ่กำลังมาเนาะขี่ขี่มอไซค์มาพี่น้อง พ่อบ้านพ่อกะมาพี่น้อง พ่อบ้านใหญ่พี่น้อง เอ้ยกำลังมาเนาะ
ไปออกแข่งงานว่ากันย่างมาอยู่ก็นั่งเลยดิ เนี่ยนะแน่นอนนะเนี่ย
เขาตัวหาอย่างยาเนี่ย ได้สดยังไผก็บอกมามีแต่ว่าข้างงานงานดอง งานเฮือนบุญ อายคนที่มันคนจะมาเฮ็ดมันนี่ครับ
พ่อบ้านกำลังมาพี่น้อง
มันก็ว่าบ่ได้บางเทื่อมัน
สิไปต่อเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า พ่อบ้านมาแล้วสิไปต่อเมื่อไหร่พี่น้อง กำลังพักผ่อนพี่น้อง
บ่ต้องให้เฮ็ดงานมัน
พี่น้อง เออ สะอาดแล้วหลังของการในบ้านพี่น้อง
มีแต่สั่งถึงเมื่อเพราะบ้านนี่เขาเมื่อเราเอิ้น เออเอิ้นมา
โอ้พี่น้อง ว่าเพิ่นยันอ่าไฟถึกสายไฟเนาะพี่น้อง ไก่สีสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าแล้วนี่ก็แม่นพากันเมื่อนะพี่น้อง พากันนั่งพักผ่อนนะพี่น้องอยู่ การในบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ย เอ้เพิ่นเมื่อยพี่น้องพากันพักผ่อนนะใกล้สิ แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเนี่ยเพราะว่าใหญ่เพิ่นกับ เพราะว่าใหญ่เพิ่นเสือดำพี่น้อง
โทษไปรอบสองบาทเท่าไหร่มันมีการของพวกมันก็บ่มีคน
มามาพี่น้องมามามาเด้อมากินเอ็มร้อยเด้อมากินเอ็มร้อยเด้อทางนี้เด้อ
มาพี่เด้อเอ็มเลยน้ำเย็นอยู่พี่เด้อ
เอ็มร้อยน้ำเย็นอยู่พี่เด้อพี่น้องมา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 
พี่เด้อ
ถือว่ามื้อนี้ก็ออกงานร่วมกันถือว่าได้รับผลสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ แบบสวยงามเนาะพี่น้อง เออ มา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 พักผ่อนอยู่พี่เนี่ยเพิ่นพ่อบ้านเพิ่นสีอาณาเลี้ยงเอ็มร้อยผู้ละขวดเพิ่นมา
โอ้ยตายเรานะ
ห่วย จะได้พ่อบ้านสำเร็จแต่ที่ แน่ กับกับยังแต่น้อยมากก็มีพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็สร้างเสียเมื่อนะพี่น้อง เออ เออ มามาพี่น้อง เออถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะออกงานร่วมห้องมื้อนี้ ได้มาพักผ่อนอยู่ห้องการในบ้านนะครับพากันแยกย้ายกลับเมื่อกันไปกันมั่นพี่น้อง เออ ถือว่า คลิปนี้ก็สิจบเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องไอซ์สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ พอได้มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา ไปดี นะพี่น้องมาเอางานรวมนี่ข่าวของการในบ้านพี่น้อง น้องก็เริ่ม เริ่มทยอยเมื่อไหร่เนาะ นี่ก็เป็นพอวานพระนอกพี่น้อง อนามัยรวมเนาะพี่น้องทาง ข่าวของการในบ้านพี่น้อง เริ่มทยอยเมื่อน้ำก็มีพี่น้องยังหลายกลุ่มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง สองสามกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่แหละพี่น้องอนามัยอยู่แถวหน้าห้องการในบ้านเนาะพี่น้องเนาะเออพี่น้องมากกับบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
มากงานนี่บ่ต้องลุกเด้อ บ่ต้องลุก
อ๋อก็เริ่มสีแดดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออโอ้แปลนคักกับพี่น้องเลย
แจกผ้าแจกเสียมมาสั่น
อ่าอ่าพี่น้องมาเริ่มสีแดดแล้วนี่พอบ้านใหญ่เพิ่นเนาะเสือดำๆนี่กำลังย่างมาเนาะพี่น้องเนาะ
ไว้ขนาดนั้น
จักสิหลายคนแน่
สบายดีกล้องในตี้ปู่
ฮะ
สบายดีกล้องตี้ถ่าย YouTube ปู่เลยนี่
สบายดีกว่า
อ่าสบายดีตี้นี่นี่ครับพ่อบ้านพ่อบ้านใหญ่เนาะ
ถ้าไปดูนะเจ้าก็บอก
เพิ่นเพิ่นพาอ่าพ่อบ้านใหญ่บ้าน
มาแล้ว
บ้านนาดานเนาะเพิ่นพาอาณาประชาชนบ้านมาออกแฮงงานเนาะพี่น้องเนาะแฮงงานร่วมอยู่บ้านนาดานเนาะพี่น้อง
เพื่อคำนำครับตอนวันชาติที่สองธันวา
อ่าเออนายบ้านใหญ่เพิ่นว่าพี่น้องคือว่า
ก็หลายแล้วเบิดบ้านเฮาได้ละ
เออนี่แหละพี่น้องออกแฮงงานร่วมอยู่แถวหน้าห้องการในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ